สวัสดีครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ฮกรุ่นโภคทรัพย์นะครับ แล้วฝากล่องก็จะ หลวงปู่ฮกวัดลาดเรืองสุขนะครับอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี สองห้าหกสามนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในครับ เนี่ยครับ เหรียญโภคทรัพย์หลวงปู่ฮก ทองฝาบาทลงยานะครับอันนี้ก็จะเป็น ลงยาสีน้ำเงิน ก็จะเป็นลักษณะก็จะเป็นเหรียญกลมนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูด้านหลังกันบ้าง มีอะไรผิดแปลกไปหรือเปล่า ลองดูกันครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะครับ ก็ ด้านฝามือของท่านผู้ชมนะครับก็จะเป็นเป็นโค้ดนะครับ เป็นตัวเลขนะครับ ด้านซ้ายก็ ก็จะเป็นตัวหนังสือนะครับ แต่จุดที่สังเกตนะครับก็คือตัวหนังสือด้านล่างนะครับ ก็จะ เขียนไว้ว่าวัดลาดเรืองสุข นะครับ จังหวัดชลบุรีแต่พศนะครับท่านผู้ชมดูดีๆนะครับพศนี่จะเป็น สองห้าหกสองนะครับ เนี่ยครับ ตัวเหรียญจะเป็นสองห้าหกสอง ส่วนตัวกล่องก็จะเป็น สองห้าหกสามนะครับ สำหรับท่านใดที่ เช่าไปนะครับถ้ากล่องเป็นหกสอง ผมก็ไม่แน่ใจว่า อาจจะเป็นของเลียนแบบหรือเปล่านะครับเพราะว่าที่ผมมีนี่กล่องจะเป็น ปีหกสามนะครับแต่ว่า ตัวเหรียญด้านในเนี่ย ก็จะเป็นปีหกสอง นะครับ ซึ่งมันคนละปีกันนะครับ พอด้านหลังก็ โอเคครับสวยดีสำหรับเหรียญนี้ ด้านหน้าครับ นี่ถ้าไปเลี่ยมผมว่าจะสวยมากเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ